เสนอตอน อย่าไปแคร์ในสิ่งที่ไม่ควรแคร์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันได้เลยครับ
คุณโยมทุกท่าน พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาของเหตุและผล ถึงแม้ว่าจะมีคำว่าศรัทธา แต่ศรัทธานั้นก็ต้องถามหาเหตุผลด้วย ในชีวิตจริงของชาวพุทธยุคปัจจุบันมีเยอะเหมือนกันที่ ฝากชีวิตไว้กับโชค กับคำว่าบังเอิญ กับคำว่า สิ่งดีๆน่าจะเกิดขึ้น แต่ว่าในความเป็นจริง พระพุทธศาสนา ให้เรา มีคำว่าช้อย คือมีสติ มีปัญญา มีสัมมาทิฏฐิในการที่จะเลือกทำ เลือกปฏิบัติ เลือกคบใคร วันนี้ มีหญิงนางหนึ่ง ซึ่งนางได้ใช้คำว่าเลือกช้อยที่ดี ในการที่จะอยู่ใกล้ใคร ในการที่จะ คบใคร ซึ่งเรื่องราวก็ทำให้เธอสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ จะเป็นอย่างไรติดตามจากลูกเนสตางได้เลย
เรื่องราวในวันนี้มีอยู่ว่า มีเศรษฐินีคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีได้รับอาชีวกคนหนึ่ง ชื่อปาติกะมาเป็นบุตรบุญธรรม ท่านแน่สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าอาชีวกคืออะไร อาชีวกก็คือนักบวชนิกายหนึ่งนอกพระพุทธศาสนา ในครั้งพุทธกาลครับ เศรษฐินีคอยดูแลเอาใจใส่อาชีวกนี้เป็นอย่างดี วันหนึ่ง นางเศรษฐินีได้ยินพวกคนบ้าน ใกล้เรือนเคียง กล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า นางก็อยากไปนิมนต์พระพุทธองค์มาถวายทานที่บ้านของนางบ้าง เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาและรับถวายภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว ขณะที่พระองค์ได้ทรงอนุโมทนาอยู่นั้น ปาติกะชีวกซึ่งอยู่ในห้องถัดไป ได้แสดงความโกรธออกมาอย่างรุนแรง ออกมาด่าว่าและสาปแช่งนางเศรษฐินี ที่หันมานับถือพระพุทธเจ้า เมื่อนางเศรษฐินี ได้ฟังคำด่าและสาปแช่งนั้น ก็มีความรู้สึกละอายใจมาก จนไม่มีสมาธิในการฟังธรรมเทศนาเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับนางไม่ให้สนใจในคำด่าและคำสาปแช่งนั้น แต่ให้สนใจเฉพาะสิ่งที่ดีและไม่ดีของตนเท่านั้นเองเท่านั้นพอ ดังสำนวนในบาลีภาษาว่า ไม่ควรระลึกถึงถ้อยคำที่ชนไม่เสมอภาคกันเห็นปานนี้กล่าว การไม่คำนึงถึงถ้อยคำเห็นปานนี้แล้ว ตรวจดูกิจที่ควรทำและยังไม่ได้ทำของตนเท่านั้นจึงควร จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าไม่ควรให้ความสนใจในความผิดของผู้อื่น หรือในสิ่งที่ทำแล้ว และยังที่ไม่ได้ทำของผู้อื่น ให้ตรวจดูเฉพาะสิ่งที่ตนทำแล้ว และยังไม่ได้ทำเท่านั้น เมื่อพระสัทธรรมเทศนาจบลง เศรษฐินีได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ข้อคิดจะเป็นอย่างไร กราบนิมนต์พระอาจารย์ครับ
เจริญพรสาธุ จากเรื่องนี้นะโยมนะ เราก็จะเห็นภาพว่าหนึ่ง การที่เราท่านทั้งหลายมีศรัทธาประสาทะ ในนักบวชนิกายอื่นศาสนาอื่นนี่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวัง เพราะว่าเขาอาจจะนำพา เราไปสู่ทางไหนก็ไม่รู้ บุญบารมีของนางเนาะที่เคยสั่งสมมากับพระพุทธองค์จึงเกิดมาพบพระพุทธองค์แล้วก็ได้พระพุทธองค์เป็นกัลยาณมิตรฉะนั้นเวลาสร้างบุญสร้างบารมี ให้อธิษฐานจิตว่าให้ได้ตามติดตามพระพุทธศาสนาไปทุกชาติทุกชาติตราบพระนิพพานเทินตรงนี้สำคัญนะเราจะได้ไม่ไปหลงผิดไปนับถืออะไรผิดๆข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้จะเกิดเราเห็นทางตาได้ฟังทางหูแต่สุดท้ายแล้วมันไปที่ใจของเรา ดังนั้นพุทธองค์ก็เลยสอนว่าให้เราเนี่ยอยู่กับขณะจิตปัจจุบันสติสัพพทปัตถิยาสติอันบุคคลพึงปรารถนาในที่ทั้งปวง หมายความว่าอะไรให้เรารักษาสติรู้ตัวอยู่ที่อะไรอยู่ที่ใจของเราให้สงบให้ใสๆไว้ อย่างเช่นตะวันธรรมเคยประพันธ์ กลอนเอาไว้ว่า ใสๆใส่ไว้ในใจ ใสใสในใจใครใส่ได้ ใสใสใส่ใจใด ใจใส่ ใสใส ใจใครใส ใส่ได้ใจใสนะฮะพอดีต้องขออภัยคำมันซ้ำกันเยอะนะฮะก็เลย เนี่ยงั้นญาติโยมนะให้เราเนี่ย ใส่ความใสไว้ในใจของเรา เมื่อเรามีความใส นะฮะที่เราใส่ไว้ในใจของเราความหมองความเสียใจก็จะไม่เข้ามาแล้วเราก็จะมีความสุข ซึ่งเราสามารถ จะเลือก ใสหรือว่าหมองเข้ามาในใจของเราได้ ถ้าเราเลือกใสเข้ามาในใจของเรา ตัวของเราก็จะเป็นเพชรเป็นพลอยมีคุณค่าชีวิตมีคุณค่าเวลาของเรามีน้อยฉะนั้นให้เราเลือกนะฮะคือเอาช้อยที่ดีที่สุดคือความใสความสุข positive สิ่งดีๆเข้ามาในใจของเราใครจะดุใครจะด่าใครจะปรามาสใครจะ ด่าว่าเราคอมเมนต์เราใน LINE ใน Facebook ใน อะไรโซเชียลนู่นนี่นั่นเยอะแยะไม่ต้องไปใส่ใจ ให้เรารู้ตัวว่าเราทำดีคิดดีพูดดีแล้วเราก็มีความใสมีความสุขก็พอแล้วพุทธองค์ตรัสสอนลูกชายนะฮะขณะที่พระองค์นั้นเคยเป็นพระโพธิสัตว์อยู่บอกว่าคนทั้งโลก แม้ไม่มีบัณฑิตนักปราชญ์นะ มีคนพาลอยู่ทั้งเมืองเนี่ยลูกเอ้ยอย่าไปคบเลย อยู่ตัวคนเดียวดีกว่าที่เราคิดดีพูดดีทำดีฉะนั้นให้เราเนี่ยอยู่กับ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต เราก็จะมีความสุขเราก็จะเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ด้วยตัวเราเองนั่นแหละนะฮะประเด็นต่อไปก็คือว่าในการที่เราใช้ชีวิตเนี่ย เราก็จะ เลือกนะฮะตั้งแต่เลือกเพื่อนเลือกแฟนเลือกสามีภรรยา เลือกคนคบเลือกสังคม ฐานในการที่เราจะไปเลือกเนี่ยโยมมันสำคัญนะฮะฐานความรู้ ซึ่งในทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าชีวิตจะเอาดีได้เนี่ยต้องมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เชื่อพระอรหันต์สัมมาพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมมีจริง ก็เหล่านี้จะเป็นฐานให้เราได้คิดดีพูดดีทำดีและเราก็ จะมีฐานของความดีในใจ พอเรามีฐานความดีในใจปุ๊บ คนดีไม่ดีที่อยู่ใกล้เรา เราสามารถที่จะเลือกคบได้ฝรั่งเขามีผลวิจัยนะฮะว่าคนที่อยู่ใกล้เรา5คนเนี่ย จะมีอิทธิพลต่อตัวของเรามาก คนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยรวยสวยหล่อสมปรารถนามีความสุขโพสิทีฟชีวิตมีแต่ความสุขมีแต่ความสดใสเราก็ จะมีอายตนะของเขาเนี่ยให้เราเป็นอย่างนั้นไปด้วย หมายความว่าต้องเลือกคนที่ มีโพสิทีฟในชีวิตเป็นคนที่ มีความสุขเป็นคนที่ไม่อบายมุขเป็นคนที่เป็นคนดีโยม นั้นนะโยมนะ เรา จะไปเลือกตรงนั้นพื้นฐานเลยต้องเป็นสัมมาทิฏฐิซะก่อน ดังนี้นั้นก็ฝากญาติโยมในวันนี้เหมือนนางเศรษฐินีแหละที่เลือกพระพุทธองค์เลือกพระพุทธศาสนาสุดท้ายนางก็สมปรารถนามีใจใสใจสบายเข้าถึงพระโสดาบันชีวิตมีคุณค่าเวลาชีวิตของเรามีน้อยอย่าไปเสียเวลาแคร์ใครเลยให้แคร์ความดี นะฮะโลกาธิปไตยสังคมก็อย่าไปเยอะไป อัตตาธิปไตยความเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางของสังคมของโลกก็อย่าไปเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของใคร แต่ว่าเอาธรรมาธิปไตยเอาธรรมะพุทธเจ้า เมื่อเอาธรรมะพุทธเจ้าเป็นทางนำชีวิตแล้วนะฮะแคร์ธรรมะแล้วชีวิตของเราก็จะสว่างไสว